ก็กลับมาอีกครั้งนะครับผมกับเกมที่ใครหลายๆคนเนี่ยรอคอยกันอยู่นะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยผมเองก็รอด้วยเหมือนกันนะครับสำหรับเกม Soul Land New World หรือว่าที่เรารู้จักกันในนามถังซานเองนะครับผมซึ่งตอนนี้เนี่ยก็มีประกาศเปิดให้ลงทะเบียนเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับแต่ว่าเขายังไม่ได้ประกาศนะว่าจะดาวน์โหลดได้เมื่อไหร่เกมเปิดตอนไหนก็ต้องรออดใจกันอีกสักนิดนึงนะครับแต่ถ้าเกิดว่ามีลงทะเบียนล่วงหน้าแล้วเนี่ยใช้เวลาไม่นานแน่นอนนะครับผมแต่ก่อนอื่นเลยนะครับผมก่อนที่ตัวเกมจะเปิดเนี่ยก็ต้องมีข้อมูลสำรองไว้อยู่แล้วนะครับผมซึ่งในวันนี้เนี่ยผมก็จะมาแนะนำในส่วนของระบบเบื้องต้นต่างๆด้วยนะครับว่ามันจะมีอะไรเนี่ยที่น่าสนใจบ้างเพื่อที่คุณผู้ชมเนี่ยจะได้เอาไปใช้ตอนเกมเปิดได้ด้วยนะเดี๋ยวไปดูกันดีกว่านะครับว่าจะมีอะไรบ้างก่อนไปชมคลิปนะฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ ขอแนะนำร้านซี่การ์ดร้านเติมเกมมือถือราคาถูกสะดวกปลอดภัยการันตีเนี่ยไม่มี refund แน่นอน 100% นะครับหากใครเนี่ยสนใจที่จะเติมเงินมือถือเกมต่างๆกับทางร้านซี่การ์ดเนี่ยก็อย่าลืมกดที่ลิงก์ใต้คลิปกันด้วยนะเราไปเริ่มกันในส่วนของเรื่องแรกก่อนแล้วกันนะครับเรื่องแรกเนี่ยก็จะเป็นเรื่องไหนไปไม่ได้นอกจากอาชีพนั่นเองอาชีพตอนนี้ที่โผล่มาให้เห็นนะครับก็จะมีทั้งหมดเนี่ย6อาชีพด้วยกันนะครับผมเริ่มตั้งแต่ตัวสายแท้งนะครับเป็นตัวพยัคฆ์ขาวตัวนี้นะครับผมแล้วก็จะมีในส่วนของนี่เลยครับอาชีพของถังซานนะครับย่างเงินครามตัวนี้ก็เป็นที่นิยมของคนหลายๆคนอยู่แล้วถัดไปนะครับก็จะเป็นสายคล้ายๆแบบ fighter นะระดับดาวการเล่นเนี่ยก็ไม่ได้รุนแรงอะไรมากนะครับก็จะเน้นคุกวงในซะมากกว่านะครับเป็นสายตีใกล้นะตัวนี้ก็เป็นอาชีพของนางเอกนั่นเองนะครับแล้วต่อไปเนี่ยอันนี้เลยนะครับผมสำหรับคนที่ชื่นชอบเรื่องของการฮิลนะจะเป็นตัวไหนไปไม่ได้นะครับนอกจากตัว JD ตัวนี้เลยนะครับอันนี้ก็เน้นฮิลอย่างเดียวไม่ได้มีอะไรมากมายนะครับผมระดับการเล่นก็แค่2ดาวถือว่าเล่นง่ายมากๆและตัวต่อไปเนี่ยก็จะเป็นตัววิหกเพลิงนะครับตัวนี้ก็จะเป็นสายเวทนะย่างเงินคามเนี่ยรู้สึกว่าจะเป็นแนวคล้ายๆควบคุมใช่ไหมแต่ว่าตัวนี้จะเน้นเรื่องของสายเวทเป็นหลักนะครับในส่วนของอาชีพและสุดท้ายเนี่ยก็จะเป็นอาชีพ Assassin นะครับระดับการเล่นเนี่ยยากมากๆ5ดาวตัวนี้เนี่ยข้อดีของมันคือมันจะเข้าไปจ้วงด้านหลังด้วยนะครับอารมณ์คล้ายๆไนท์ฮาวในฮอนเลยถ้าใครที่ชื่นชอบเล่นการล้วงหลังเพื่อนหรือว่าการโจมตี damage ที่รุนแรงแบบนี้นะครับแนะนำตัวนี้เลยนะหลังจากที่เราเนี่ยเลือกตัวละครกันได้เรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับมันจะมีคำถามคำถามหนึ่งที่หลายคนเนี่ยสงสัยและก็ถามกันมาเยอะมากๆเลยนะครับว่าสายฟรีเล่นได้ไหมไปรอดหรือเปล่านะครับผมซึ่งแน่นอนว่าถ้าเกิดเราจะมองในภาพไกลๆนะครับสายฟรีเนี่ยถามว่าเล่นได้ไหมเล่นได้ครับแต่ว่าอาจจะสู้สายเติมไม่ได้อย่างแน่นอนเพราะว่าในเรื่องของระดับความต่างเนี่ยมันเยอะมากอยู่แล้วแล้วก็การแข่งขันในเกมนี้เนี่ยก็มีเยอะเหมือนกันนะครับไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมต่างๆที่มันจะมีการสู้กัน 8v8 1v1 หรือว่า 3v3 อะไรพวกนี้เนี่ยจะมีกิจกรรมแบบนี้ เยอะมากๆเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราไปเจอพวกสุลต่านหรือว่าพวกพี่เทพๆทั้งหลายที่เขา skill เดียวแล้วระเบิดตายเลยเนี่ยก็อาจจะดูน้อยแล้วก็อาจจะเลิกเล่นไปก่อนนะครับแต่อย่างที่ทุกท่านทราบมาดีว่าถ้าเกิดเราเล่นชิลๆสายฟรีเนี่ยไปได้แน่นอนครับมันจะมีในส่วนของเรื่องวงแหวนนี่แหละที่ทำให้สายฟรีเนี่ยน่าจะชื่นชอบมากที่สุดนะครับว่าเราจะไปหาของยังไงไปเก็บวงแหวนจากไหนบ้างแล้วดูวงแหวนดิครับปีตั้งหลายวงนะกว่าจะไปถึงวงสีดำสีแดงอะไรพวกนี้โอ้ก็ปาไปเวล90แล้วนะครับผมแล้วก็มีวงแหวนให้เราได้เก็บเนี่ยเยอะมากๆเลยซึ่งก็มีข้อดีอย่างหนึ่งเหมือนกันนะครับในเกมนี้นะก็คือวงแหวนเนี่ยมันจะเป็นคล้ายๆ skill ถ้าเราแบบไปฟาร์มมอนหรือว่าไปตีมอนตีบอสอะไรพวกเนี้ยเราก็จะได้ skill ตรงเนี้ยเข้ามาด้วยนะครับมันก็จะเป็นเหมือนการ up skill อ่ะถ้าเกิดเราแบบอยากเลือกใช้ skill อื่นแล้วก็ไปเปลี่ยนวงแหวนใช้ดูครับมันจะช่วยในเรื่องของการปรับเปลี่ยน skill ได้ไม่จำเป็นที่จะต้องเล่นแบบ fix เลยเลือกเล่นแบบหลากหลายก็ได้นะครับอันนี้ก็แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนนะวงแหวนตรงเนี้ยก็ทำให้สายฟรีเนี่ยสามารถเล่นได้ง่ายมากขึ้นนั่นเองนะครับต่อไปเนี่ยเป็นหัวข้อที่2นะครับหัวข้อที่2เนี่ยก็เอาใจคนสาย trade อีกเหมือนกันนะครับสำหรับคนที่เป็นสายฟรีจริงๆนะครับผมแล้วก็คิดว่าตัวเองเนี่ยอาจจะไม่ได้เติมเยอะอะไรมากมายขนาดนั้นเราสามารถที่จะมีของมาขายในร้านค้าได้นะครับสมมุติว่าเราไปตีบอสอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับเกมนี้มีตีบอสเยอะมากแล้วคุณผู้ชมดูดิครับบอสเนี่ยจะเกิดแล้วอีกประมาณ 40-50 นาทีบอสเนี่ยจะเรียงตามเลเวลไปเรื่อยๆนะครับผมถ้าเป็นช่วงวันแรกๆอย่างเงี้ยมันก็จะมีบอสพวกนี้มาด้วยนะแล้วก็จะมีวงแหวนให้นะครับผมเนี่ยเห็นไหมเราก็ไปไล่เก็บตัวพวกนี้เลยไปไล่ตีเรื่อยๆแล้วกล่องที่ drop ออกมาเนี่ยมันก็จะมีของมีอาวุธต่างๆเนี่ยที่เราสามารถขายได้ด้วยนะครับผมถ้าเกิดว่าใครเป็นสาย trade เนี่ยก็มาขายของในร้านค้าได้เลยนะครับเนี่ยแบบเนี้ยเนี่ยเราก็จะหาดูว่าเฮ้ยเราอยากได้ของเซตนี้ไอ้ของที่มันขึ้นอะไรเอ่ยแบบเนี้ยคือเราต้องไปเปิดใช้งานเพื่อที่จะสุ่มออฟเองนะครับถ้าเกิดว่ามันขึ้นอะไรเอ่ยแบบนี้เราสามารถขายได้แต่ถ้าเกิดเรากดใช้แล้วสุ่มออฟไปแล้วแล้วถอดออกมาเนี่ยมันไม่สามารถขายได้แล้วนะเพราะฉะนั้นก็ต้องดูให้ดีๆนะครับของที่เขาจะซื้อกันจะมีอะไรบ้างอะไรพวกเนี้ยเอามาขายแล้วก็เอาทุนเนี่ยไปทำอย่างอื่นเพิ่มนะครับให้กับตัวละครของเราได้โหดขึ้นนะนี่พูดถึงในส่วนของตัวเกมเท่านั้นนะครับไม่ได้เกี่ยวกับเงินนอกเกมนะเรื่องต่อไปเนี่ยเรื่องที่3เรื่องนี้ก็เป็นอีกเรื่องนึงที่หลายคนอาจจะมองว่าเฮ้ยถ้าเกิดเราไม่ค่อยมีเวลาว่างแหละเราจะเล่นเกมนี้ได้หรือเปล่านะครับถ้าเกิดเราเล่นมาตั้งแต่วันแรกๆนะครับอย่างวันแรกๆเนี่ยเขาจะจำกัดเลเวลนะเลเวลของเราเนี่ยมันจะปลดล็อกไปเรื่อยๆตามชั่วโมงของมันนะครับสมมุติว่าเราเนี่ยเก็บเลเวลตันสูงสุดแล้วเวล42ใช่ไหมวันถัดไปนะครับก็จะต้องมาไล่เก็บเพิ่มไปอีก43 44แล้วแต่ว่าเขาจะปลดเท่าไหร่แต่ถ้าเกิดว่าใครมาช้ากว่านั้นเนี่ยก็สามารถที่จะเร่งเวลตามขึ้นมาได้นะครับผมอันนี้ก็จะตายตัวอยู่แล้วเลเวลมันก็จะ fix นะไม่ใช่วันแรกปุ๊บเก็บไปเวล40 50เลยนะครับตันเวลเท่าไหร่ก็เท่ากันหมดเลยนะครับคอนเทนต์ก็จะไล่เปิดไปเรื่อยๆซึ่งอันนี้ก็จะดีมากสำหรับคนที่ไม่ค่อยมีเวลานะครับเพราะว่ากิจกรรมเนี่ยมันเยอะมากเหลือเกินนะครับไม่รู้จะทำอะไรบ้างนะเนี่ยมีหลายอันมากๆเลยกิจกรรมกิลก็มีกิจกรรมแบบว่า ตั้งตี้ก็มีนะครับหรือกิจกรรมต่างๆที่ต้องตีบอสไล่ตาม map เนี่ยก็สามารถที่จะจับตี้กันได้ด้วยนะครับผมและสิ่งหนึ่งที่น่าสนใจเลยนะครับสำหรับคนที่จะจับตี้ตีบอสเนี่ยเพราะว่ามันจะมีในส่วนของการฟรี PK ด้วยนะครับผมถ้าเกิดเราไปตีบอสอยู่แล้วเจอเขาเปิดหัวแดงฟาดเราเนี่ยมีโอกาสตายของไม่ drop ด้วยนะครับผมเพราะว่าบอสเนี่ยรู้สึกเหมือนจะจบด้วยตี้ของเรานะครับถ้าเกิดใครเป็น damage สุดท้ายได้เนี่ยเราก็จะได้ของรางวัลนั้นไปนะครับผมอันนี้ก็ระวังกันไว้ด้วยนะครับถ้าเกิดมีสุลต่านวิ่งโถมเข้ามาเนี่ยถอยได้ก็ถอยถ้าเกิดลาดได้ก็ลาดไปเลยนะครับต่อไปเนี่ยก็จะพูดถึงในส่วนของตัววิญญาณยุทธหรือว่าคู่หูของเรานั่นเองคู่หูเนี่ยเราสามารถใส่ได้สูงสุดเนี่ย4ตัวละครเท่านั้นนะครับผมถ้าใส่มากกว่านี้คือไม่ได้แล้วนะอันนี้คือแบบตันสุดแล้วเราก็เลือกตัวละครที่เป็นระดับ SSR อันดับแรกเลยถ้าเกิดใครเปิดได้เนี่ยเลือกมาก่อนเลยครับมันจะช่วยในเรื่องของ damage แล้วก็ skill ที่ดีมากๆไม่ใช่ว่าเราแบบเฮ้ยไอตัวนี้มัน3ดาวแล้วนะมันโหดกว่าแน่นอนอะไรประมาณนั้นนะครับก็ต้องดูในส่วนของ skill ด้วยอย่างเช่นตัวเนี้ยตัวพี่หัวทองที่ผมใช้อยู่เนี่ยมันมี skill กลางโดมแล้วก็มีโล่ให้ด้วยนะครับซึ่งโหดมากๆเอาไว้ลงแบบไต่หออะไรอย่างเงี้ยผมก็เลือกมาใช้ก่อนต่อให้ตัวละครของผมเนี่ยมันแค่2ดาวนะครับสู้พวก SR ไม่ได้เนี่ยที่มัน3ดาวเพราะว่าเปิดได้ตัวซ้ำจากการเปิดกาชาไงผมก็จำเป็นที่จะต้องใช้นะครับเพื่อเพิ่มในเรื่องของ damage แล้วก็ boost พลังไปด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย SSR เกมนี้เนี่ยน่าจะสำคัญมากๆเลยนะครับต่อให้ดาวน้อยเนี่ยก็ถือว่าใช้งานได้ดีอยู่นะนอกจากนั้นเนี่ยมันยังมีในส่วนของการ์ดด้วยนะสุ่มกาชาเกมนี้เนี่ยไม่ได้มีแค่สุ่มตัวละครอย่างเดียวนะครับยังมีสุ่มการ์ดด้วยตัวการ์ดตัวเนี้ยผมก็เก็บสุ่มไว้ให้เปิดคุณผู้ชมดูนะครับดูว่ามันจะเกลือแค่ไหนนะครับผมสุ่มไปเนี่ยก็มีโอกาสที่จะไม่ออก SSR เลยด้วยนะครับอันนี้ก็ต้องลุ้นดวงเอานะว่าจะได้หรือเปล่านะครับตัวการ์ดเนี่ยแนะนำอย่างหนึ่งเลยก็คือพยายามทำให้มันเชื่อมวงแหวนให้ได้นะครับสมมุติว่าเราจะใส่การ์ดสักใบหนึ่งนะครับก็ต้องดูว่าการ์ดเนี่ยมันมี stat หรือว่าอาชีพอะไรบ้างสมมุติผมต้องการตัว damage สีม่วงเนี่ยก็ต้องมีอย่างน้อย1ตัวด้วยกันนะครับแล้วก็จะมีค้อนเนี่ย2ตัวด้วยกันก็มาหายัดใส่เอาไม่ใช่ว่าตัวนี้ SSR ว่ะแต่ว่าตัวอาชีพเนี่ยไม่เหมือนกันใส่เข้าไปเรื่อยๆจะโหดนะครับก็ต้องดูเรื่องของวงแหวนตรงนี้ด้วยเพราะมันจะเพิ่ม damage เพิ่มอะไรอย่างเงี้ยเพียบเลยนะสรุปคร่าวๆก็ประมาณนี้ก่อนดีกว่านะครับยังมีอีกหลายเรื่องที่สามารถเจาะลึกได้มากกว่านี้แต่ขอเว้นไว้หลายๆคลิปแล้วกันนะครับผมถ้าใครที่ดูแล้วชอบใจเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กด sub รอดูคลิปต่อๆไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็จะประมาณนี้นะถ้าเกิดว่าผมเนี่ยมีข้อมูลที่ผิดพลาดตรงไหนเนี่ยผมต้องขออภัยด้วยนะครับในวันนี้เนี่ยผมต้องขอตัวลาไปก่อนเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วกันนะสวัสดีครับ